เมื่อกลุ่มนักสำรวจดันไปเจอเข้ากับสิ่งมีชีวิตที่หลับไหลมานานกว่า 5,000 ปี ภายในสุสานฟาโรห์ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะนำไปสู่วันสิ้นโลก สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพงมูวี่กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Prisoner of the Sun ให้รับชมกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หนังเริ่มเรื่องมาในตอนที่มนุษยชาติอย่างไร้ซึ่งการพัฒนาและเทคโนโลยี โอซิริสที่ถูกขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งความตาย ได้มอบของขวัญอันยิ่งใหญ่ให้แก่มนุษยชาติ พื้นดินที่อยู่อาศัย สถาปัตยกรรม รวมไปถึงความรู้อีกมากมาย เป็นของขวัญที่เทพโอซิริสมอบให้แก่มวลมนุษย์ แต่ว่านั่นกลับต้องแลกมาด้วยการที่มนุษย์และโลกทั้งใบต้องตกเป็นทาสของเทพเจ้าองค์นี้เมื่อถึงเวลาที่กำหนด แต่ฟาโรห์ได้ร่วมมือกับเทพองค์อื่นๆ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เทพโอซิริสนั้นจะมาที่โลกเมื่อดวงดาวทุกดวงมาเรียงตัวกัน โดยเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในทุกๆ 5,000 ปี และเมื่อเวลานั้นมาถึง ฟาโรห์และเหล่าเทพทั้งหลายก็ได้ร่วมมือกันจัดการกับเทพโอซิริส จิตวิญญาณของเทพแห่งความตายได้ถูกนำไปคุมขังไว้อย่างชั้นใต้ดิน ที่เหมือนกับเขาวงกตที่ซ่อนอยู่ใต้พีระมิด ส่วนมนุษย์บางส่วนที่บูชาเทพโอซิริส ก็ยังคงพยายามออกมาตามหาเทพแห่งความตายองค์นี้ และยังพยายามที่จะปลดปล่อยเทพแห่งความตายองค์นี้อยู่เสมอ เพื่อที่พวกเขาจะแลกกับพลังอำนาจที่เทพองค์นี้จะประทานให้ โดยไม่สนใจใยดีต่อชะตากรรมของโลก ตำนานนั้นกล่าวไว้ว่า เทพโอซิริสจะถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง โดยสายเลือดแห่งฟาโรห์ทายาทเพียงคนเดียวของฟาโรห์คือเจ้าหญิงอามานาปู เธอได้เสียชีวิตหลังจากที่ให้กำเนิดบุตร โดยทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงแล้ว แต่มหาฟาโรห์ก็ยังไม่ไว้วางใจ เขาได้นำร่างของเจ้าหญิงไปฝังไว้ในส่วนลึกของพีระมิด และเขาก็ได้สร้างกุญแจสวรรค์เพื่อปิดตายสุสาน ฟาโรห์ยังได้ฝังทหารนับพันให้กลายเป็นมัมมี่ เพื่อปกป้องศพของเจ้าหญิงจากพวกที่กระหายในพลังอำนาจ ตัดมาที่ปัจจุบัน ดักซึ่งเป็นนักโบราณคดีได้เดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่งในอียิปต์ เขาได้มาพบกับเพื่อนร่วมงานของเขาคือเฮเธอร์และศาสตราจารย์เฮเดน เฮเดนได้เล่าให้ผู้ช่วยของเขาฟังว่า ชาวอียิปต์สร้างพีระมิดขึ้นมาจากความรู้ที่พวกเขาได้รับมาจากสวรรค์ ในอีก 7 วัน ดวงดาวจะทำการเรียงตัวกันเหนือพีระมิด ในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาหาฮาเดน เขาได้เดินแยกออกไปคุยสาย ในตอนนั้นเองก็มีคนงานคนหนึ่ง แอบย่องมาขโมยไม้เท้าของเขาไป นักวิชาการที่มีชื่อว่าแมนดาราได้มาคุยกับดักเกี่ยวกับโบราณวัตถุที่เขาเพิ่งขุดค้นพบ ดักก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันน่าจะมีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เคยเกิดขึ้นที่นี่ณบางแห่งในกรุงไคโรชายปริศนาคนหนึ่งได้ขับรถเข้ามายังส่วนลึกของเมือง เขาได้พบเข้ากับคนงานที่แอบขโมยไม้เท้าของเฮเดนมา ชายปริศนาได้เดินเข้ามายังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง และเราก็ได้รู้ว่าเขามีชื่อว่าปีเตอร์ ปีเตอร์ได้เข้าไปพบกับชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งสูบบาลากุอยู่ ดูเหมือนว่าปีเตอร์กำลังตามหาบางอย่างอยู่ แต่ชายคนนั้นก็บอกกับปีเตอร์ว่ามันมีคนอื่นที่ยอมจ่ายจำนวนมากเพื่อของสิ่งนั้นอยู่แล้ว แต่ปีเตอร์ก็บอกว่าเขายินดีจ่ายมากกว่าคนคนนั้นหลายเท่า หลังจากตกลงราคากันได้ ทั้งคู่ก็ได้เดินไปยังห้องห้องหนึ่ง ชายคนนั้นได้เปิดตู้เก็บของและหยิบสิ่งที่ปีเตอร์ต้องการออกมา ปรากฏว่ามันคือกุญแจแห่งสวรรค์ เมื่อได้กุญแจมาแล้ว ปีเตอร์ก็ได้ใช้ไม้เท้าของเฮเดนสังหารชายคนนั้นแล้วก็รีบหลบหนีไป ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เฮเดนได้เดินทางมาหาชายที่เขาได้นัดสั่งของเอาไว้ เพื่อมารับกุญแจแห่งสวรรค์ตามที่ได้ตกลงซื้อขายกันเอาไว้แล้ว พวกเขาก็ถึงกับต้องตกใจเมื่อพบว่าชายที่พวกเขานัดเอาไว้ได้นอนตายกลายเป็นศพไปแล้ว จู่ๆโทรศัพท์ของเฮเดนก็ดังขึ้น ปรากฏว่าเป็นปีเตอร์ที่โทรเข้ามา และเขาก็ได้เล่าถึงสิ่งที่เขาเพิ่งได้ทำลงไป ปีเตอร์ได้ขู่ว่าหากเฮเดนไม่ทำตามที่เขาต้องการ เขาจะส่งไม้เท้าของเฮเดนที่เป็นอาวุธสังหารชายคนดังกล่าวไปให้กับตำรวจ ต่อมาศาสตราจารย์เฮเดนได้เดินทางไปพบกับหมอดูที่ชื่อว่าแคร์ เขาถามเธอถึงอนาคตที่เขาอยากจะรู้ หมอดูได้บอกกับเขาว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาพยายามมาหลายปีสำเร็จแน่นอน แต่หมอดูก็เลือกที่จะไม่บอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเฮเดนในอนาคต นั่นคือเฮเดนจะต้องตายอย่างแน่นอน เวลาต่อมาเฮเดนได้เดินทางมาพบกับปีเตอร์ ปีเตอร์บอกกับเฮเดนว่าเขานั้นต้องการที่จะเข้าไปในสุสานนั้นด้วย และ 50% ของสมบัติที่พบจะต้องตกเป็นของเขา เฮเดนก็ไม่มีทางเลือกมากนัก จึงต้องยอมรับข้อเสนอของปีเตอร์ เขาได้บอกกับปีเตอร์ว่าให้นำกุญแจสวรรค์มาให้เขาที่ออฟฟิศในวันรุ่งขึ้น ตัดมาทางด้านสุสาน ดักได้พาอาจารย์กลับไปยังห้องพักของเขา ดูเหมือนว่าอาจารย์ของดักจะกำลังป่วยหนัก หลังจากที่เขาพยายามสำรวจค้นคว้ามานานแล้วไม่ค่อยได้พักผ่อน อาจารย์ของดักบอกว่าเขาจะต้องเข้าไปในพีระมิดแทนอาจารย์ของเขา ดักก็เลยได้ปฏิเสธไป แต่อาจารย์ของเขายังคงยืนกรานและขอร้องให้ดักเข้าไปแทน มันเลยทำให้ดักจำใจต้องตอบตกลงเขาไป ในวันรุ่งขึ้นเฮเดนได้ส่งคนไปรับซาร่าซึ่งเป็นลูกสาวของเขาที่สนามบิน ดักได้พบกับซาร่าในโรงแรมที่พัก เขาได้บอกกับเธอเกี่ยวกับอาการป่วยของอาจารย์เขา หลังซาร่ารู้ว่าแมนดาร่าสั่งให้ดักเข้าไปในสุสานแทน มันก็ทำให้เธอนั้นรู้สึกโกรธ เธอบอกกับดักว่าแมนดาร่านั้นเป็นเพียงคนเดียวที่เหมาะสมที่จะทำงานนี้ และเธอก็ไล่ให้ดักไปพ้นๆ ซาร่าได้ไปคุยเรื่องนี้กับเฮเดนพ่อของเธอ เฮเดนก็โอเคที่ดักจะเป็นคนเข้าไปในสุสานแทนแมนดาร่า เพราะว่าเขาทำงานกับแมนดาร่ามานานแล้ว เขาจึงเป็นคนที่ทดแทนที่เหมาะสมที่สุด ซาร่าเลยได้โทรไปตามดักกลับมา เมื่อดักกลับมาพบกับเฮเดน เขาก็ได้แนะนำให้ดักรู้จักกับนักประวัติศาสตร์คนอื่นๆ ที่จะเข้าร่วมทีมสำรวจในครั้งนี้ จากนั้นทั้งหมดได้เดินทางไปยังพีระมิดที่เพิ่งถูกขุดค้นพบ พวกเขาได้ตัดสินใจตั้งแคมป์ไกลๆพอจะได้เข้าไปยังสุสานในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นเลย และในค่ำคืนนั้น ซาร่าได้เข้ามาหาดักที่เต็นท์และเล่าให้เขาฟังว่า แม่ของเธอได้เสียชีวิตไปเมื่อ10 ปีก่อน ในตอนที่เธอออกจากบ้านไปเพื่อสำรวจพีระมิด โดยแม่ของเธอถูกดักปล้นและทำร้ายจนเสียชีวิต ดักที่ได้ยินแบบนั้นก็แสดงความรู้สึกเสียใจกับเธอ เช้าวันรุ่งขึ้น คนงานก็ได้เริ่มทำลายกำแพง เพื่อที่ทีมสำรวจจะได้เข้าไปภายในพีระมิด เมื่อเข้าไปด้านในพวกเขาก็ต้องตกใจ เมื่อได้พบกับฝูงแตนจำนวนมากที่ดักรออยู่ บางคนในทีมถูกแตนลุมต่อยจนกระทั่งเสียชีวิต ทีมสำรวจเลยตัดสินใจใช้เส้นทางอื่น เพื่อหลบจากฝูงแตนพวกนี้ และเมื่อเดินไปตามทางเดินเรื่อยๆ พวกเขาก็ไปพบเข้ากับห้องถัดไปของพีระมิด มันมีรูปปั้นเล็กๆวางอยู่กลางห้อง แล้วก็มีคนในทีมสำรวจดันไปหยิบรูปปั้นนั้นขึ้นมาดู ทำให้กลไกบางอย่างทำงาน ประตูทางที่พวกเขาเข้ามา มันได้ปิดตัวลงและทับร่างคนในทีมจนเสียชีวิต ทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือก ต้องเดินลึกเข้าไปในพีระมิดเรื่อยๆ ดักได้เห็นบันไดลับที่ซ่อนอยู่ จึงได้บอกกับทุกคน พวกเขาได้เชื่อว่าบันไดลับนี้จะนำทางพวกเขาเข้าไปยังด้านในของสุสาน และเมื่อขึ้นบันไดไป พวกเขาก็ได้พบเข้ากับห้องเก็บศพของเจ้าหญิงที่หายสาบสูญไปเมื่อนานมาแล้ว คนในทีมได้รีบสำรวจโลงศพของเจ้าหญิง ทำให้พวกเขาค้นพบประตูลับที่ซ่อนอยู่ และเมื่อเข้าไปข้างในพวกเขาก็ต้องช็อกกันทั้งทีม เพราะว่าเส้นทางนี้มันคือเขาวงกตอันไร้ที่สิ้นสุด เมื่อเดินตามเขาวงกตไปได้สักพัก เฮเดนก็ได้บอกให้ปีเตอร์ไปเดินตามเป็นคนสุดท้ายของขบวน เมื่อได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้ปีเตอร์สติแตก และเผลอไปเหยียบโดนกลไกลับเข้า ทำให้มีประตูปิดลงมาระหว่างทีมของพวกเขา พวกเขาเลยถูกแยกออกจากกันเป็นสองทีม ดัก ซาร่า และคนส่วนหนึ่งของทีมได้ตัดสินใจเดินสำรวจกันต่อไป เพราะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ในตอนนั้น และเมื่อพยายามเดินสำรวจไปเรื่อยๆ พวกเขาก็ต้องเสียคนในทีมไปทีละคน จนในที่สุดทีมสำรวจทั้งสองกลุ่มก็สามารถกลับมารวมตัวกันได้อีกครั้ง พวกเขาได้เดินไปตามเขาวงกตเพื่อมุ่งหน้าไปยังใจกลางของพีระมิด เมื่อเดินไปได้สักพัก พวกเขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อได้เห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า มันคือร่างมัมมี่ทหารนับพันที่หันหน้าไปมองยังหลุมศพของเจ้าหญิง จู่ๆคนในทีมก็พูดขึ้นมาว่า มัมมี่เหล่านี้ดูแปลกประหลาดเกินไป พวกมันไม่น่าจะใช่มัมมี่ของมนุษย์ แล้วทันใดนั้นมัมมี่ตัวหนึ่งก็เกิดเคลื่อนไหวได้ และมันก็ตรงเข้าทำร้ายซาร่า พวกเขาเลยได้ใช้ปืนยิงใส่มัมมี่จนซาร่าหลุดออกมาได้ แต่มัมมี่ที่โดนกระสุนกลับไม่เป็นไร มันได้เริ่มจู่โจมพวกเขา จนทำให้พวกเขาต้องสูญเสียคนในทีมบางคนไป ส่วนคนที่เหลือในทีมก็ได้รีบพากันวิ่งหนีไป จนพวกเขาพบเข้ากับประตูบานหนึ่งที่จะพาพวกเขาไปยังอีกฟากหนึ่งได้ และในตอนนี้เองเฮเดนได้เปิดเผยเรื่องราวแท้จริงทั้งหมดที่เขามาสำรวจพีระมิดแห่งนี้ เขาได้สั่งให้ซาร่าลูกสาวของเขาไปเปิดประตู โดยใช้กุญแจแห่งสวรรค์ในการเปิด ซาร่านั้นไม่เพียงแค่เป็นหนึ่งในทีมสำรวจในครั้งนี้ เธอยังมีสายเลือดของเจ้าหญิง บุตรสาวของฟาโรห์อันยิ่งใหญ่ และเมื่อซาร่าเปิดประตูสำเร็จและเข้าไปในประตู ทุกคนในทีมสำรวจก็ถึงกับช็อก เพราะพวกเขาพบเข้ากับเมืองโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้พีระมิด เฮเดนได้สั่งลูกน้องของเขาจับซาร่าไปนั่งล็อกไว้ที่บัลลังก์ และเขาก็ได้เปิดเผยแผนการที่แท้จริงทั้งหมดของเขา เขานั้นตั้งใจที่จะใช้ร่างของซาร่าเป็นพาหนะในการฟื้นคืนชีพให้กับเทพโอซิริส ปรากฏว่าแม่ของซาร่านั้นไม่ได้ตายเพราะกลุ่มโจร เธอถูกสั่งเก็บเพราะว่าไม่ยอมทำตามคำสั่งของเฮเดน ซาร่าเธอก็เสียใจมากเมื่อได้รู้ความจริงเรื่องแม่ของเธอ แล้วช่วงเวลาที่สำคัญก็มาถึง เฮเดนได้เริ่มขั้นตอนในการฟื้นคืนชีพเทพโอซิริสที่ถูกกักขังเอาไว้ ส่วนดักก็ได้แอบมาช่วยซาร่าในตอนที่คนของเฮเดนกำลังเผลอ และเมื่อหลุดออกมาได้ ซาร่าก็ได้หยิบปืนของเฮเดน แล้วจัดการกับเฮเดนในทันที เฮเดนเมื่อโดนยิงก็ได้ตุยลงไปในแบบเดียวกับที่หมอดูเห็น แล้วจู่ๆพีระมิดก็เริ่มพังทลายลงมา พิธีกรรมฟื้นคืนชีพเทพแห่งความตายได้ถูกหยุดไว้ได้ ก่อนที่จะทำสำเร็จ ดัก ซาร่า และทีมสำรวจส่วนที่เหลือก็พากันหนีออกมาได้ทัน รอดตายจากการโดนพีระมิดถล่มทับได้ แล้วเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ รับชมกันแล้วคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์พูดคุยกับทางทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ